ปลาคอครับปลาคอ มานะครับผมมา จิบ จิบคือดวงครับจิบคือดวง จม กระจายเลยนะ จัดกระจายเลย เชื่อ นี่มาหอนี่นะ อย่าหันหน้ามานะ ค่อยๆเดินมาประคอครับประคอ หัวสิขึ้นจิบบ่ เอาขึ้นจมลงไปนะ ปาดอยู่เลิกนี่ ให้เดินมาหอดนี่นะ สูงมาแล้วสูงมาแล้ว แต่ว่าปลาหันหน้าเข้ามาหาคนครับ สูงมันหนามันอยากเป็นนวลๆนะครับ ตรงหน้าตรงนั้นเนี่ยนี่ โอกาสน้อยปลอดโอกาสน้อยต้องซับครับ ลวงครับ จมลงไปแล้วตรงนั้นเลย โอกาสน้อยนะครับโอกาสน้อยต้องซับนะครับบ่ซับอะไรนะครับ โอกาสมีน้อยนะครับมันหนาตรงกับตรงยิงนะครับ ซับไปก่อนนะครับ โอกาสบ่หลาย เดี๋ยวเหี่ยวนะครับเพื่อฟุกนะครับยิงไปโดนนะครับหาทองงา ปลาหน่อยขึ้นมาตะนันเด่น อ่าปลาหน่อยมาลอยสนั่นเลย เรียบมาเรียบร้อยนะครับเจ็ด นี่ไม่เห็นตัวปลาเลย ขึ้นทางไหนเนาะนี่เนาะ นี่ไม่เห็นจุดเลยครับ พี่น่าจะมาพี่ นี่ก็มาครับพี่นะ โคครับโค ม้วนม้วนม้วนมาทางนี้โอ้ย ข้างขางนี่มวยหนาอยู่เด้อ อะไรวะนะ ไปทางไหนล่ะ หาย ไปทางไหนล่ะ พี่พี่มาพี่ละ พี่พี่พี่ เลยก่อนนะ ทางไหนล่ะอีก หาย มันน่าจะขึ้นจิบแล้วผมแนมบ่เห็นมันมันจะไปลอยไปขึ้นไส จะลอยไปจิบไส โอ้ ไปคือมันสิบ่ แนมบ่เห็น โอ้ย เรียบร้อยบ่ทัน ขึ้นแนวนี้เดี๋ยวเขาบ่ทัน เดี๋ยวโหลดขึ้นแนวนี้ ปลาคอปลาคอ ขึ้นมาเนาะ ปลาคอครับปลาคอสังเกตมันดีๆเด้อ หันหน้ามาบ่ จิบตรงไหนนะสังเกตมันดีๆนะ จิบคือสับเลยครับ น้ำมันจะนวล หงายท้องปังงาง เรียบร้อยครับนั่น หงายท้องปังงางนั่น ปลาคอครับ โอ้เกือบเนี่ยมันเป็นน้ำนวลเนี่ยยากแฮงครับ หงายท้องเนี่ยเห็นอยู่แต่ว่าตอนมันหันหลัง เนี่ยยากอีหลีครับเอาสามแต้มนะครับนี่ สามเป